กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่าน ครับตอนนี้ก็เวลานะครับตี ห้าก็จะหกโมงแล้วนะครับเสริงสางแล้วตอนนี้ท้องฟ้าบรรยากาศข้างนอก นะครับ มาพบมาเจอกันเสาร์วันหวยออก นะครับแอดวิไลก็ได้ปล่อยตัวเลขแนวทางไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเสาร์นี้เสาร์วันหวยออกนะครับ เอฟ ซี ทางช่องก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับซองวันหวยออก นะครับ จะมีมาบอรอติดตามกันถ้าบ่มีก็คือ นะครับก็คือจบผ่านไปรองวดหน้านะครับเพราะว่า เอฟ ซี ใจดีครับจากผู้ใหญ่ใจดีจะส่งมาบอ สำหรับซองวันหวยออกนะครับที่เราเคยได้ติดตามกัน อามาในคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางของคนเมืองเพชรนะครับ เป็นแนวทางของคนเมืองเพชรนะครับอาบอแล้วก็เสียงไล่ดังขึ้นแล้วนะครับ อาบอแน่บอนอนอาจจะมีผู้ทรงตัวเลขแนวทางมาแล้วนะครับสำหรับซองวันหวยออก เสียงไล่ดังติ้งตองขึ้นมาแล้วนะครับ คนเมืองเพชรนะครับสำหรับชุดนี้จะเป็นชุดบน นะครับ ชุดบน นะครับคนเมืองเพชร รอติดตามกันครับ สำหรับ เอฟ ซี รุ่นสวนะครับเตรียมสมุดปากกา นะครับแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับของคนเมืองเพชร ใส่เวลาบอโดนนะครับ สำหรับเสาร์นี้ช่วงบ่ายๆนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ได้เฮกันนะครับ กับตัวเลขแนวทางทุกสำนักที่แอดวิไลได้นำเสนอนะครับ คนเมืองเพชรนะครับ หนึ่ง กรกฎาคมหกแปด ขับมากันด่วนๆเสาร์วันหวยออกกันเลยนะครับ อาครับสำหรับ คนเมืองเพชรนะครับชุดบน นะครับจะมีชุดสามตัวบน ฝากพร้อมนะครับ เอามาเบิ่งกันนะครับชุดบน อ่าสุดล่างเขาได้ปล่อยไปแล้วนะครับ มาในคลิปนี้จะเป็นชุดบน เริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ คนเมืองเพชรงวดนี้นะครับวิ่งบน ครับวิ่งบน สี่กับเก้านะครับ สี่กับเก้านะครับเป็นบน เดี๋ยวแอดวิไลนะครับจะลงสุดสามตัวบนก่อน นะครับ ชุดสามตัวบนนะครับมีสามชุดนะครับ เริ่มจากเลยนะครับอ่ะวิ่งสี่กับเก้านะครับ คนเมืองเพชรชุดบนมีชุดสามตัวฝากพร้อมนะครับชุดแรกครับคือ ห้า ศูนย์ สี่ ห้าจะเป็นหลักร้อยนะครับ ห้า ศูนย์ เก้าชุดที่สองครับเขียนตามเลยนะครับ ชุดสุดท้ายครับชุดที่สามคือ ห้า สี่ เก้าครับมีแค่นี้ชุดสามตัว ของคนเมืองเพชรนะครับ ต่อไปจะเป็นชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวครับชุดแรกครับมี สี่ศูนย์ เดี๋ยวแอดวิไลจะแยกนะครับเพื่อความบ่สับสน ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันง่ายๆขีดเส้นก่อนนะครับ อ่ะนั่นคือชุดสามตัวบน ต่อไปครับสี่ศูนย์แล้วก็ สี่เก้า ต่อไปครับ เก้าศูนย์ ตัดมาจากชุดสามตัวนะครับเอาง่ายๆให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เข้าใจง่ายๆเลย ต่อไปครับ เบิ่งให้ดี ก็เพียงแต่เป็นตัวกลับแค่นั้นนะครับเบิ่งให้ดี ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า แค่นั้นนะครับตัวกัน กันมีคู่หนึ่งนะครับ ตัวกันคือ กันคือสี่หนึ่ง อ่ะ แคปหน้าจอกันเลยนะครับมีแค่นี้นะครับสำหรับชุด อ่าบน วิ่งสี่กับเก้านะครับ อ่าสี่กับเก้า ชุดสามตัวครับมี ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์เก้า ห้าสี่เก้า ห้านี่จะเป็นหลักร้อยนะครับเบิ่งให้ดี ห้าเป็นหลักร้อย และชุดสองตัวครับตัดออกมาจากชุดสามตัวก็คือ ศูนย์อ่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่ เพียงเป็นตัวกลับแค่นั้นครับตัวเลขแนวทางจะมีแค่สามชุดแค่นั้น ถ้าเขาเบิ่งดีๆนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่เก้าเก้าสี่ เก้าศูนย์ศูนย์เก้ากันสี่หนึ่งนะครับ สี่หนึ่งนี่คือตัวกันนะครับ หาให้ท่านนะครับเพราะว่าเสาร์วันหวยออกนะครับหาให้ท่าน ครับคนเมืองเพชรวงกลมให้มาที่ ตัวนี้นะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับวงกลมมาที่ อ่าศูนย์สี่สี่ศูนย์ นี่ครับที่วงกลม ครับ วงกลมให้ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับ ถ้าเขาเบิ่งดีๆแค่เลขสามชุดแค่นั้นเพียงแต่ว่าคนเมืองเพชรกลับตัวให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็เป็นบนอย่างเดียวเบิ่งให้ดี นี่คือชุดสามตัวบนห้าเป็นหลักร้อย นะครับจะมีห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์เก้า ห้าสี่เก้านะครับมีสามชุด อ่าด่วนๆวันหวยออกกันเลยนะครับ อ่าลงให้เสาร์วันหวยออกนะครับ เช้าวันหวยออก ฝากแชร์ไปนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ หาให้ท่านนะครับหาให้ได้นะครับ คนเมืองเพชรมั่นใจงวดนี้นะครับเช้าวัน หวยออกนะครับ แอดวิไลลงให้เช้าวันหวยออกกันเลย นะครับจะได้ก็ให้โซกๆมันๆกันนะครับ ช่วงแรงๆบ่ายๆนะครับ มีโชคมีหมานกันสุขุสุคนนะครับ สำหรับคลิปนี้จากลากันไปเดี๋ยวเรามารอเบิ่งว่า อาจจะมีซ่องวันหวยออกบอนะครับรอติดตามกันถ้ามีแอดวิไลจะรีบลงให้ด่วนๆ อาคลิปนี้จากลากันไปอยู่ดีมีแห้งครับโชคๆมันๆกันสวัสดีครับ